พระเยซูบอกว่า เอาละ อยากรู้ใช่ไหมว่าพระเยซูจะมาเมื่อไหร่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ จงเรียนคำอุปมาเรื่องต้นมะเดื่อแปลว่าเป็นคำเปรียบเทียบ เมื่อมะเดื่อแตกใบอ่อนออกใบท่านก็รู้ว่าฤดูร้อนใกล้เข้ามาแล้วเช่นนั้นแหละเมื่อท่านหลายเห็นสิ่งนี้ทั้งหมดก็รู้ว่าพระเยซูคริสต์ใกล้เสร็จมาแล้ว เราบอกความจริงกับท่านว่าคนในยุคนี้จะไม่ล่วงหลับไปก่อนสิ่งทั้งปวงเหล่านี้จะเกิดขึ้น ฟ้าและดินจะล่วงไปแต่ถ้อยบรรดาถ้อยคำของเราจะไม่สูญหายไปเลย มันจะเกิดขึ้นเป็นจริง พระเยซูบอกที่เราพูดรับรองได้ว่าต่อให้ฟ้าถล่มดินทลายมันก็จะเกิดขึ้นตามที่เราพูดนั้นพระเยซูพูดว่าไงพระเยซูบอกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า บอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากคนในยุคนี้จะไม่ล่วงหลับไปก่อน ทุกสิ่ง เหล่านี้จะเกิดขึ้น พระเยซูพูดเหตุการณ์นี้ในคศประมาณคศ33 2,000 ปีที่แล้ว คนในยุคนั้นเป็นไงครับ ตายหมดหรือยัง อ้าวเอาละสิ พระเยซูบอกว่าคนในยุคนี้ ตอนนั้นที่พระเยซูพูดพระเยซูบอกคนในยุคนี้จะไม่ล่วงหลับไปก่อนที่ทุกสิ่งเลยนะครับเหล่านี้จะเกิดขึ้นเราสาบานได้เลยต่อให้ฟ้าและดินจะล่วงไปคำของเรายังไงก็ต้องเป็นจริง โอเคเฉลยดีกว่า ดังนั้นอันที่หนึ่งคนในยุคนี้ในที่นี้จึงไม่ได้หมายถึงคนในยุคปีคศ33เพราะว่าคนเหล่านั้นตายหมดแล้ว นี่ไงข้อที่35บอกว่าถ้อยคำของเรายังไงก็ต้องจริงแน่ดังนั้นคนในยุคนี้ในที่นี้จึงไม่ได้หมายถึงคนในยุคคศ33แล้วหมายถึงยุคไหนล่ะ ก็ยุคตามบริบทไง จงเรียนคำอุปเปรียบเรื่องต้นมะเดื่อนี้ คือยุคเมื่อมะเดื่อแตกใบ มะเดื่อเนี่ย ยังไงก็เข้าใจเป็นเรื่องเดียวเลยคือหมายถึงอิสราเอล นะตอนแรกต้นมะเดื่อมันก็สบายใจดีอยู่ของมันเนี่ยนะฮะเป็นต้นไม้ธรรมดาฤดูใบไม้ผลิเต็มใบ นะครับ แล้วก็พอผลิมันก็จะขอโทษตอนเป็นใบไม้ผลิเนี่ยมันก็จะเริ่มใบนิดๆเริ่มใบออกมานิดๆนะมีใบนิดๆใบเล็กๆเพราะว่าเริ่มผลิออกมา พอมาถึงฤดูร้อนโอ้นี่เป็นต้นใหญ่เลยนะครับ แต่พอฤดูร้อนผ่านไปมันจะทำอย่างหนึ่งคือมันจะร่วงเสร็จปุ๊บ เหลือแต่กิ่ง ราวกับว่าต้นนี้มันตายแล้ว แต่ต่อมา มันก็จะเข้าสู่ฤดูหนาว ฤดูหนาวนี้แห้งสนิทเลยเพราะว่าไม่มี อาหารใช่ไหมก็เหมือนกับราวกับว่าตายแล้วแต่พอฤดูหนาวผ่านไป ไอ้กิ่งพวกนี้เนี่ยมันจะเริ่มแตกใบออกมาเล็กๆเล็กๆเล็กๆเรียกว่าฤดูใบไม้ผลิพอฤดูใบไม้ผลิเราก็รู้ว่าฤดูร้อนใกล้จะมาถึงแล้ว โอเค เรามาดูนี้ผลิร้อนร่วงหนาว ตอนนี้มันก็เป็นใบอยู่ดีๆใช่ไหม ใบอยู่ดีๆต่อมา ราวกับว่าเป็นกิ่งที่ตายแล้ว ชนชาติอิสราเอลหายไปจากแผนที่โลกไม่มีชนชาตินี้ในโลก 1,800 กว่าปีไม่มีเลยเป็นเหมือนกับต้นไม้ในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวที่ไม่มีเลย แต่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในโลก 1948 หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศอิสราเอล ที่ดูเหมือนตายแล้วกลับมีใบไม้ผลิออกมา กลับมาเป็นชาติอีกครั้งหนึ่งเป็นชาติเล็กๆท่ามกลางชนชาติปาเลสไตน์ เป็นใบไม้ผลิแล้วก็นี้ใบมันก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหม แล้วพระเยซูบอกว่า เมื่อท่านเห็น มันแตกหน่อออกใบท่านก็รู้ว่า ฤดูร้อนใกล้จะมาถึงแล้วและฤดูร้อนในที่นี้หมายถึง วันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา ดังนั้นถ้าแปลแบบเอาตามความเข้าใจของผมอาจจะ ไม่ถูกหรือคลาดเคลื่อนไปบ้างแต่ว่าผมอธิบายตามความเข้าใจแล้วกันนะครับจึงแปลได้ว่า ก่อนที่คนที่เกิดใน1948จะตายหมด เหตุการณ์ทั้งปวงนี้จะเกิดขึ้น เราบอกความจริงแก่ท่านว่าคนในยุคนี้ จะไม่ล่วงหลับไปหมดโลกก่อนที่เหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้จะบังเกิดขึ้น